เป็นไงวันนี้เราเจอตัวอะไรลูก
วันนี้เราเจออีกัวน่า
ไม่ใช่ค่ะอีกัวน่าค่ะ
เราอะเจอ
ตัวเงินตัวทองค่ะ
ตัวเงินตัวทองนะคะแต่ว่าโดนกัดไปแล้วนะคะเสียชีวิตไปแล้วนะคะ
เสียชีวิตไปแล้วเนอะ
ใช่เดี๋ยวเราไปดูตรงนู้นอยู่อย่าลืมกดติดตามช่องพี่อลิซกับน้องทาวินด้วยนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
มันเอาหางสะบัดสู้ด้วยนะ เมื่อกี้มันเอาหางสะบัดสู้ด้วย ฮะ ให้มันมาเองก็ได้มานี่ให้มันมาเอง เมื่อกี้มันจะออกแล้วไอ้โจไปขวางไง ไปเลยไป นะดูอีก มันกำลังจะเข้ามาลูก ป๋าจะไล่มันแล้วมันสู้อยู่เนี่ยนั่นนั่น ยังไม่ยอมออกไปนะ ไก่ก็จ้องอยู่นะ ตัวนี้มันดุนะสู้ด้วยนะสู้ตัวนี้สู้นะ สู้นะนี่ ไก่ออกมาแล้วนี่กัดตายแน่ ไม่รอดแล้วครับงานนี้ไก่ไม่ปล่อยแล้วครับ มันกระโดดข้ามมา เดี๋ยวไปดู ข้ามไปเอาไป กายปล่อยลูกกายไปไป เอาลากไปนู่นอีก ตายแล้วเรียบร้อย นี่ครับกายพังอันนี้เข้ามาเลยนะนี่ กายพังนี่เข้ามาเลยนะนี่ไอ้ที่กั้นนะ กั้นไม่อยู่ครับ ตัดตายเรียบร้อย ไปด้วยกายดูกายเข้าไปด้วย เร็ว กายเข้าไป กายมันรู้แล้วเนี่ยอ่ะเข้าไปนู่น ลงน้ำแล้วครับ กายบอกไม่ไหวแล้วลงน้ำแล้วนี่ เหนื่อยมากเห็นไหมครับนี่ หอบเลยเลือดออก ยังไม่ตายนะนี่ยังหายใจอยู่นะ แต่ตะกายเหนื่อยมาก เรียบร้อยครับตายแง่แก่แล้วครับคราวนี้